มาครับ ยามเย็น บรรยากาศดีๆนะครับ วันนี้มีรถหลักหมื่นสวยๆ มานำเสนอขายหนึ่งคันนะครับ สายบรรทุกนะครับ อันนี้เป็น Toyota Mighty-X นะครับ เครื่องยนต์ สอง แอล ดีเซล หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หรือปี สี่สิบ เป็นตัวน้ำวนแล้วนะครับ ปั๊มน้ำวนนะครับ ยางมิชลินนะครับ เป็น เอ็กซ์ ซี ดี นะครับ นี่ครับ เอ็กซ์ ซี ดี มิชลิน สีมีรอยขีดข่วนตามการใช้งานบ้างนะครับ มันจะเป็นสี มันจะเป็นรอยเล็บแมวประมาณนี้ครับ ขัดน่าจะจางลงบ้างนะครับ ไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุแม็กไลเนอร์เต็มนะครับ ไม่ได้บรรทุกหนักมานะครับ คัสซีสวยทั้งเส้นนะครับ หลักหมื่นก็รีวิวตามหลักหมื่นเลยนะครับ สดสดไม่ได้ล้างนะครับ ไปกันตามนี้เลยนะครับ รอบคันก็จะประมาณนี้นะครับ กระบะสวยนะครับ ภาษีหกเก้าแอร์เย็นนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ เครื่องเกียร์นี่หายห่วง คอนโซลเต็มแผงประตูเต็ม หลังคาเต็ม เบาะสวยๆ เบาะหนังนะครับ ภายในถือว่าสะอาดนะครับ หิ้วมาก็จับมาถ่ายเลยนะครับ สี่หกเก้า เรียวๆครับ แผงประตูก็เต็ม คอนโซลก็เต็ม เบาะนะครับ เบาะหนัง มาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ นี่ ไปกันครับ เป็นมือหมุนนะครับ คันนี้ปีสี่ศูนย์นี่ครับ เครื่องนิ่งๆนะครับแป๊บหนึ่งไม่อืด ไม่ไอ ไม่พ่น ไม่ดัน นี่นะจ๊ะ ปกติเลยนะจ๊ะ ประมาณนี้ครับ คันนี้ขาย สวยอย่างนี้ก็เปิดไป แปดหมื่นแปดพัน บาทถ้วน ใครสนใจติดต่อผมที่หน้า Facebook หรือโทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สอง สาม แปด หก เก้า แปด พร้อมนะครับ คุ้มๆ ชาวบ้านใครหาอยู่นะครับ ไมตี้นะครับ จบสุดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ